โอ้โหนี่ดุกดิกขึ้นเลย
พี่บิ๊กออยโซ่
อันนี้เท่าไหร่บาง
พี่ชายซื้อมาแล้วนั่นน่ะ
ซื้อไปแล้วเหรอ
อ่าอันนี้ทุกๆพี่ชายเนี่ยนะ
แก้วเลยเนี่ย
จ้า
เอ้ยอันนี้รับประกันกี่หกเดือนเลยเหรอ
หกเดือนเต็มเต็มพี่ชาย
โอ้โห
พี่ชายไม่ต้องซื้อตลาด
สุดยอดเลย
บังห้าร้อยพอ ห้าร้อยพอ จริง
บังบัง
เอาเอาคู่ห้าร้อยพอ สองพันไม่เอาแล้วพันหนึ่งก็ไม่เอาห้าร้อยพอ
บัง บัง
เย็นเย็นได้เอาเลยนะ
ห้าร้อยพอ
เย็นเย็นมา
กู้เงิน
เย็นเย็นไม่ไม่ไม่ต้องกู ให้ยืมไป
เออ
เย็นได้ เราอยู่นี่
ใช่
ใช่อยู่นี่อยู่นี่เอาห้าร้อยพอ
ทุกคนมาด้วยติดติดต้นร้อยนี่บาท
เออ บางบอกบอกบางบางบอกรู้จักนานรู้จักกันนาน
อ่ารู้จักนานนี่รู้จักนานนี่
เออ
รู้จักกันนี่รู้จักกันดี
เออ
แปดปีแล้วแปดปี
วันวันนั้นใครวันนั้นใครเอาไปนะไออันนึงอ่ะป๋าป๋าพล ป๋าพลเอาอะไรนะวันนั้นอ่ะ
อืม
โอ้เอายังมาขายอีก
โอ้
อะไรอ่ะ
พี่สาว
มีทองด้วย
สาดูพี่สาว
โอ้
ต่างหู
นี่พี่สาวถึงอยู่
ใส่ไม่เป็นต่างหูอ่ะ มีข้อมือไหม
ฮะ
ต้องขายไป
ไข่เว้นมีซอยทองมีพี่สาว
ต้อง บางต้องไปแคมป์คนงานอย่างเดียวเนี่ยขายดีแคมป์คนงานอ่ะ
ดู
โอ้ยยามมีเศษมีหัวทองตัวนี้
ไม่ธรรมดาเนี่ยนะ
อู้นะ
เท่าไหร่นะ
อันนี้ประกันหกเดือน
โอ้
ไม่ลงไม่ดำ
เออ
เอาไปจำนำได้ไหม
จำนำไม่ได้
ตำรวจจับตำรวจจับ
จับด้วยพี่พ่อไม่ชอบโกงพี่ชาย
โอ้
สองบาทหนึ่งบาท
เท่าไหร่บางเงี้ย
อ่ะ
สองบาทเองเหรอ
อันนี้ใส่ไม่ได้มันใหญ่
โอ้ใส่หัวไม่ได้
ไม่ได้มากเดี๋ยวขาด
อ๋อเดี๋ยวเอาของเขาพัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ได้มันใหญ่
เออ
มันจะพ่นนะวะ
เอ้ยของปลอมไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายเยอะเดี๋ยวขายเยอะ
เชียโยเราจะ
เดี๋ยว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 
เชียโยเชียโยเท่าไหร่นะเส้นเท่าไหร่
ขาย
สองร้อยแปดสิบบาทสามสิบบาท
โอ้แพงแท้
โอ้
แต่ดูนี่ก็เป็นคนคุย
โอ้แหวน เอ้าแหวนครับ
สะดุด
แหวนก็มีเหรอบาง
อ่า
มีหอดแหวน
ภาษานี้ ภาษาไม่ช่วยสักบาท จิตคนสวยนะจะไม่ช่วยจริง
เออ
จริงจริงคนสวยนะจะไม่ช่วยสักบาท สวยนะภาษาเนี่ยนะนี่ ไม่มีใคร
เออเดี๋ยวรอขายรอรอขาย
หยุด ฟังยกมือขึ้น
เอาไปเอาไป
ปนเอาไปบางบอก
ยกมือขึ้น
บางบอกเอาไปเลยไม่ไม่ต้องมาปล้นกูหรอก
ยกมือขึ้น มึงเอาไปเถอะ
ไม่ต้องมาปล้นกูหรอก
น้ำกันน้ำกัน เนี่ยมีมีภาษามีคนอัน
นี่นี่เอาอย่างนี้ฟังเอาทองมา
ภาษา
เอาเอาทองมา
เออ
ภาษานี่ไม่นะนี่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  คิดคนอินเดีย
อ่ะฟัง
เท่าไหร่บ้างเนี่ยอย่างเงี้ย
คนอันนี้ยี่สิบบาท ภาษาอ่ะ
เอาทองมา
เอาเอาแกนะ
ภาษาช่วยหน่อยนะภาษา
อ่ะ
เอาทองมา
เฮ้ยเอาอีกแล้วยกอีกแล้ว
ตายแล้วนี่แหละที่ แล้ว
ที่โบกแล้ว
เอาละ
บางบอกว่า
ไม่ต้องฟันนี่จุงขายอย่างเดียวเข้ามานี่ระบบจุงขาย
เนี่ย
ปลอดภัย